สวัสดีค่ะ อากาศสดชื่นมากเลยค่ะ ที่ทุ่งนานะคะ กับดอกไม้สวยๆนะคะ มองเห็นทุ่งนาร่ำไรเรไรไปเรื่อยๆนะคะ มองเห็นทุ่งนานะคะนู่นนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะ อากาศยามเช้าก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ทักทายค่ะ อากาศสดชื่นมากเลยค่ะ อากาศยามเช้านะคะ กับดอกไม้สวยๆ ตอนนี้น้องตกลงมาหมดเลยนะคะ <laughs> ลมมันแรงอะน้องกำลังจะขึ้นนะคะ สีอันนี้สีสีชมพูนะคะ ก็เลยเอาน้องมาชำใหม่น้องก็กำลังจะขึ้นมาแล้วนะคะ <laughs> ฝนตกแรงมากเลยค่ะ ทำให้กระถางต้นไม้ตกหมดเลยนะคะ แต่ก่อนจะตั้งไว้ตรงนั้นนะคะ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ มันหัก ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ